สวัสดีค่ะ ชื่อแพลวนะคะ อยู่คณะบริหารธุรกิจสาขาโลจิสติกส์และซัพพลายเชนค่ะ หลายๆ คนคงได้ดูการแข่งขัน SEAGAME ไปแล้วนะคะ ว่ามีพี่ๆม.รังสิตของเราค่ะ ไปแข่งขันและได้ชนะรางวัลกลับมา วันนี้นะคะ เลยอยากพามารู้จักพี่คนนี้ค่ะ เพราะว่าเขาอยู่คณะบริหารธุรกิจ อยากรู้ว่าเขามีเทคนิคการเรียนยังไง การแบ่งเวลายังไง เรียนยังไงให้ไม่เสียการเรียนนะคะวันนี้เราจะพาไปรู้จักกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าพี่เขากำลังทำอะไรอยู่ ไปดูค่ะ สวัสดีค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับ ครับชื่อภัทรธรพัสระนะครับนักศึกษาชั้นปีที่ 4 คณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการโลจิสติกส์ครับ
อยากรู้ว่าทำไมถึงเลือกเรียนคณะบริหารที่ม.รังสิตเหรอคะ
ก็สิ่งที่ผมชื่นชอบคือสามารถได้เรียนรู้ในด้านธุรกิจครับก็เลยสนใจที่จะเข้าเรียนณนี้ครับ
ค่ะ แล้วเรามีเทคนิคการแบ่งเวลายังไงล่ะคะว่าไม่ว่าจะเป็นด้านเรียนก็ดีกีฬาก็ดีทำให้ประสบความสำเร็จไปควบคู่กันนะคะ
ก็อย่างแรกเลยนะครับเรื่องการลงทะเบียนเรียนของมหาวิทยาลัยรังสิตเนี่ยครับสามารถทำให้ผมจัดตารางเวลาเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพคือแต่ละเทอมก่อนที่ผมจะลงทะเบียนเรียนเนี่ยผมต้องดูตารางเรียนและก็ตารางซ้อมก่อนครับผมถึงสามารถเลือกลงทะเบียนเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับก็เลยสามารถจัดสรรเวลาได้อย่างดีครับ
แล้วอาจารย์กับเพื่อนนี่มีส่วนช่วยของเรามากน้อยแค่ไหนคะว่าแบบเพื่อน support ในด้านการเรียนของเรามากแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ก็มีส่วนช่วยเยอะเลยครับอย่างถ้าบางทีผมติดแข่งไม่สามารถมาเรียนได้ครับก็จะให้เพื่อนช่วยคอยตามเกี่ยวกับอาจารย์แล้วผมก็มาทำงานคุยงานจากเพื่อนตลอดครับแล้วก็อย่างอาทิตย์ไหนถ้าแบบมีไปแข่งเนี่ยก็จะไปลาอาจารย์ก่อนล่วงหน้าครับ
ค่ะท้ายนี้นะคะเรามี challenge มาให้เล่นกันค่ะ ก็เราขอเบิกตัวแทนของหมู่บ้านกันค่ะ คนนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นตัวเต็งของคณะบริหารค่ะ
สักเกมอ่ะสักยกเปล่าสักยกเปล่า
เขามีชื่อเสียง เรื่องลือมากเลยค่ะ
ไม่ใช่
คนนี้เหรอครับ
ครับผมเดี๋ยวเราเล่นสักเกมดีกว่า
มา มาเลยโอเคครับ
โอเคจัดไปเลยเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม มาเดี๋ยวเราดูกันสักเกมห้าลูกออกนะ
โอเค
ห้าลูกออกนะ
มาเลย
มา
เฮ้ยลูกหายไปไหนแล้ววะ
ยัง ให้โตเลยใช่ไหมได้ได้ ไหนดูสิมั่นจริงเปล่าเดี๋ยวผมอ่ะจะวางลูกปิงปองไว้ตรงนู้นนะดูดิว่าคุณทำได้เปล่าไหวปะเนี่ยนักทีมชาติไหวปะเนี่ย
ไหวดิแค่นี้ไม่ไหวได้ไงครับโดนอยู่แล้ว
เอ้ยเอาให้ชัวร์นะ ได้โอเคเมื่อกี้ผมแพ้คุณไปแล้วดูดิรอบนี้คุณจะแพ้ผมเปล่า
ครับ
ไปเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกัน
ครับ
อะไรของมันเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวผมเล็งเองอะไรของคุณเนี่ยมา
โอ้โหผมยอมรับเป็นตัวคุณว่ะคุณเป็นของจริงว่ะไอ้เหลียงเก๊ปะเนี่ย
นะ
ของไม่เก๊นะไหนลองกันดูก่อนดิเอาไม่ใช่
อาจจะไม่ใช่ทองปลอมแต่คือไม่ใช่ของเก๊แน่นอน
แท้ลงเกลือเปล่าไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำถึงเวียดนามนะอ่ะโอเคอ่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณมากขอบคุณมากนะเดี๋ยวสละเวลามาถ่ายคลิปกับพวกเรานะมีอะไรจะฝากถึงน้องๆหน่อยไหมว่าอยากมาเรียนม.รังสิตแบบแบ่งเวลานู่นนี่นั่นอะไรไม่อ่ะฝากถึงน้องๆหน่อยไหม
ก็สำหรับการเรียนที่ม.รังสิตแล้วก็การจัดสรรเรื่องการฝึกซ้อมของผมนะครับก็ผมมองว่าม.รังสิตเนี่ยเหมาะสำหรับในตัวผมนะครับคือสามารถจัดสรรเวลาได้ดีแล้วก็การเรียนก็สามารถประคับประคองไปให้แบบในทิศทางที่โอเคดีขึ้นได้ครับแล้วส่วนเรื่องกีฬาผมก็ผลงานที่ผ่านมาก็คือผมสามารถรักษาระดับแล้วก็สามารถพัฒนาฝีมือตัวเองได้อย่างตลอดเวลาครับเพราะฉะนั้นก็ม.รังสิตถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับการเรียนการเล่นกีฬาครับของผมเองครับขอบคุณครับ
แล้วนี่เดี๋ยวมีแข่งทัวร์ไหนไหมครับหรือว่ายังไม่มี
ก็มีครับเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆออกมาแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ชัวร์เรื่องรายการแข่งครับ
อ่ะยังไงก็ต้องขอฝากติดตามน้องด้วยนะครับผม
ค่ะ วันนี้เราก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ